ฝากให้เด้อพี่น้องคันพี่น้องเห็นคลิปนี้ก็แสดงว่าขึ้นฟีดพี่น้องแล้วเด้อ เอาไม่อย่างบัดนี้
เออเด้อพี่น้องเอ้ย
มากินข้าวน้ำกันนะครับ
ว่าสิทายให้เบิ่งตอนเขากินมาบ่ทันแล้วล่ะเบิดล่ะอย่า
มันดูทางดูดแม่ครับ
แซ่บปะ
มักหอยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ
พี่น้องครับ
พี่น้องครับ
อังคารเขาว่า
ครับ
ด้วยครับพี่น้องครับวันนี้เขายวนสุขใจแดนด้วยครับ
หนึ่ง หนึ่งหมื่นไหลคูณคูณสามสิบเท่ากับ
ครับ ครับ
ล้านครับ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเลยครับ อุ้ยน้องอาอายก็มาครับ อุ้ยอันนี้พระเอกนกพงศกรด้วยครับ
มาเป็นแม่กับเสีย ครับผม
อันนี้น้องต้าวหยองครับ
ครับ ครับผม
มามาเด้อครับมากินข้าวน้ำกันครับ ครับ
ครับพี่น้องครับ
นี่ครับเขามากินข้าวน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับวันนี้เขายวนสุขใจแดนนะครับ
หนึ่งหมื่นไหล คูณคูณสามสิบัเท่ากับจักล้านครับ
ครบ ครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเลยครับ อุ้ยน้องอาอายก็มาครับ อุ้ยอันนี้พระเอกนกพงศกรด้วยครับ
มาเป็น แซ่บครับ ครับผม
อันนี้น้องต้าวหยองครับ
ครับ ครับ
มามาเด้อครับมากินข้าวน้ำกันครับ